นะคะ อย่าบอกว่าน้องยังมีชีวิตอยู่นะคะทุกคน เจ้ามาเลี้ยงตัวโชว์จ้ะ เปิ้นว่าเจ้าของงามคัก งามหลายอะ งาม งาม งามหลายหลายค่ะ งามขนาด งามค่ะ ชนกันไหม
แน่ ไอ้ก็วันนี้สายหนีเท
ตัวนี้ล้นแล้วค่ะ
เพราะตัวเมียเนี่ยมันผสมกันเนี่ย จะเอายองบนในคาย มันเหมือนไปตองอะไรเนี่ย
นี่คือการผสม
หลังมันตึงมืดนะ
เปิดไฟ เดี๋ยวทำให้